ตอนนี้เราก็อยู่ที่ผาหมากดูกนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว ดูบรรยากาศนะครับ หลังจากวันนี้ที่เราเดินจาก ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวที่วังกวางนะครับ เราก็ เดินไปที่ผาลมสักมา แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ แล้วก็มาถ่ายทีที่ผาหมากดูดมาดูพระอาทิตย์ตก ก็ระยะทางจากศูนย์วังกวางถึง ผาหมากดูดเดินเป็นวงกลม ก็ประมาณ สิบหก โล เดี๋ยวจะต้องเดินกลับอีกประมาณ สองจุดสอง โลนะครับ อันนี้ก็ ผู้ร่วมเดินทางนะครับ แหมนอนพักกันใหญ่เลย
ฮะ คนถ่ายวิดีโออยู่ อ๋อ
บรรยากาศ
จะตกแล้วนะ
ก็แค่นี้ก่อนนะครับ